สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ผมท็อปสุดยอดนะครับ เหมือนเดิมฮะยังอยู่กับท่านอาจารย์อ้วนอาจารย์พิมพิสาอภิเมธาวัฒน์ นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของแพทย์แผนไทย โดยเฉพาะเรื่องของโหราศาสตร์การแพทย์หนึ่งเดียวคนนี้เลยฮะท่านผู้ชมฮะนี่เป็นอาจารย์ของหลาย ๆ ท่านเลย เรื่องของโหราศาสตร์การแพทย์ นะครับ คือต้องบอกทุกคลิปนะอาจารย์ว่าจริง ๆ โหราศาสตร์การแพทย์เนี่ยจะไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย บางคนโหราศาสตร์ไทยเนี่ยผูกดวงเสร็จต้องวางดูลัคนาสถิตราศีอะไร แต่พอมาดูกับท่านอาจารย์เนี่ย บางคนลัคนาราศีนี้ แต่พอมาอยู่อย่างนี้ปุ๊บมันไม่ใช่ละนะฮะอันนี้เขาใช้สุริยคตินะฮะตามพระคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบอกเลยว่า ตามสุริยคติที่ดำเนินไปในห้วงจักรราศีแห่งปีเนี่ย อันทำให้ธาตุทั้ง4ในร่างกายมนุษย์แปรปรวนไปทุกขณะ เห็นไหมฮะคลิปนี้เป็นคลิปของคนราศีกันย์ ราศีกันย์ขอเสียงนิดนึงราศีกันย์ นะราศีกันย์นี่ก็เป็นราศีธาตุดินเหมือนกัน
ธาตุดินหย่อน
นะฮะธาตุดินหย่อนนะราศีกันย์เนี่ยคือคนที่เกิดแรมอะไรฮะ แรม1ค่ำเดือน9
แรม1ค่ำเดือน9ถึงขึ้น15ค่ำเดือน10
ถึงขึ้น15ค่ำเดือน10 เป็นคนราศีกันย์
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยนะราศีกันย์ตามคัมภีร์นี้ เขาบอกว่าเป็นเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกเป็นธาตุดินหย่อน
ธาตุดินหย่อน
ปฐวีธาตุหย่อน
ค่ะ
อาการเป็นไงฮะพวกดินหย่อนเนี่ย
พวกดินหย่อนนี่หมายถึงว่าดินมีกำลังเท่ากับ20ของเขาก็จะหย่อนเหลือครึ่งหนึ่งเหลือ10อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะธาตุดินหย่อนเพราะฉะนั้น
เฮ้ยมันหายไปครึ่งนึงเลยนะ
คนราศีกันเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นคนที่ อ่อนแอทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
จะนิ่มๆอ่อนแอ
<laughs> ครับ
แล้วเพราะว่าเป็นดวงที่เกิดมาแล้วสบายที่สุดใน12ราศีนี้มีราศีกันเนี่ยสบายที่สุด
อ้าวอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายสบายที่สุดเพราะเป็นคนปากดี เป็นคนปากดีเพราะว่านางฟ้านางสวรรค์มาเกิด
อ๋อนี่ตามโบราณเขาว่าอย่างนั้น
ตามโบราณเข้ามาอย่างนี้
ไอ้พวกปากดีนะ
พวกปากดี
จริงๆราศีกัน <laughs> ถ้าทางโหราศาสตร์ โหราศาสตร์ไทยอะนะ
อ่า
ตนุรักษ์ตัวของราศีกันก็คือเลขสี่
เลขสี่
เลขสี่มันก็ดาวพุธก็เรื่องปากอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยคนราศีกัน สบายเหรอ
เป็นคนสบายราศีกัน
ครับ
ราศีนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ยิ่งสบาย
อะไรฮะ
ไม่ต้องทำผัวเลี้ยง
แล้วผัวเลี้ยงนะฮะแล้วผู้ชายฮะ
<laughs> ผู้ชายเมียเลี้ยง
<laughs> โชคดีนะ
<laughs> ก็เรียกนะ
คนราศีกัน
ผู้หญิงก็ ผู้ชายนี่นารีอุปถัมภ์
อ๋อภาษาดีๆหน่อยนารีอุปถัมภ์
แล้วอย่างผู้หญิงก็มีผู้ชายอุปถัมภ์
ครับ เออ
สามีอุปถัมภ์เออ
นะครับ <laughs> ราศีกันทีนี้ราศีกันอย่างที่บอกเนี่ยพวกดินหย่อนเนี่ยดินธาตุดินหย่อน
เออ ค่ะ
อาการเนี่ย
อาการของธาตุดินหย่อนนี่ก็คือ ธาตุดินเนี่ยมี20
อืม
แต่ธาตุราศีกันเนี่ยก็จะเหลือ10
แล้วอาการเป็นไงอาจารย์
อาการมันก็จะอ่อนแอกินอะไรก็ท้องเสียภายในมันจะหย่อนยานหมด
ฮะ
กินอาหารพิษสำแดงก็เสียกินอาหารที่ไม่ถูกกับคอไม่ถูกกับปากไม่เคยกินก็ท้องก็จะเสีย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาจะตัดไปเลยเรื่องอาหารใหม่ๆห้ามกิน
ฮะอาหารใหม่ๆยังไงอาจารย์
อาหารที่ไม่เคยกินก็อย่ากิน
อ๋อผมนึกว่าอาหารใหม่ๆร้อนๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คำว่าอาหารใหม่ๆของอาจารย์คืออาหารที่ไม่เคยกินน่ะ
ไม่เคยกินอย่ากินเดี๋ยวมันแสลงแปลกๆเนี่ยอย่ากิน
แปลกๆเออ
อาหารที่คนก็ฝากมาให้ก็ไม่กินเดี๋ยวมันจะถูกยาพิษยาเบื่อเพราะว่าคนราศีกันเนี่ย
เหรอ เออ
คนอิจฉาเยอะ
อ้าวเหรอฮะ
นะเพราะฉะนั้นของกินต้องระวังที่สุด
อ๋อคืออะไรที่เข้าปากของคนราศีกัน
อ่า
ระวังคือเขาฝากมาก็อย่าไปกิน
ต้องระวัง ห้ามกินเพราะว่า
ทำไมก็จริงๆยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วอาจารย์โบราณเขาอาจจะ
มันเปลี่ยน
กลัวมันใส่ยาสั่งยาพิษอะไรมาแต่สมัยนี้เหมือนกับเขาซื้อมาฝากอ่ะ
นั่นนะฮะ มันก็มีอยู่ มันก็มีอยู่
มันก็อาจจะมี
มี ยังทุกวันเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่
อืม เหรอฮะ
นะ เพราะเฉพาะราศีกันเนี่ยห้าม
ใครซื้อขนมมาฝาก
ไม่ต้องให้ต่อไปให้ไกล
อย่าไปกินก็ให้คนอื่นเข้าไป
เอออย่ากิน
นะ เออไม่ใช่แบบพอได้มานี่ฉันโลภกินทุกอย่างเลยขวางหน้า
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเพราะคนมีคนอิจฉาริษยาเยอะ
อืม ครับอ๋อพวกนางฟ้านางสวรรค์มาเกิด
เออพวกราศีนี้เขาเป็นราศีที่สุขสบายเบื้องบนสั่งมาเกิด
นะ อ่า ครับผม
นะ
แหม แล้วอย่างที่บอกอะพอธาตุดินหย่อนใช่ไหมดินปกติมีกำลัง20
อ่า อ่า
ทีนี้มันเหลือ10ปั๊บมันก็เลยอ่อนแอเนี่ยแล้วต้องเสริมภูมิยังไงอะเสริมกินอะไรเสริม
คือพอฤดูฝนปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะมีธาตุลมเข้ามา
อือฮึ
อ่าธาตุลมเข้ามา มาเสริม
อือฮึ
มาเสริมธาตุดิน
ครับ
ทีนี้พอหน้าฝนปุ๊บเนี่ยมันก็มีฝนตก
อ่า อืม
ฝนตกธาตุน้ำมันก็มาทำให้ดินเนี่ย ทำให้ดินเป็นโคลนตม
อ๋อดินมันเป็นโคลนไม่แห้งอ่ะ
ไม่แห้งอ่ะก็ทำให้ราศีกันเนี่ยอ่อนแอเรื่องการที่มีลมในท้อง
อืม
มีต้องผายลมต้องอะไรเพราะว่าดินช่วยไม่ได้เพราะดินเป็นโคลนตม
อืม อือฮึ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับสภาพอย่าให้ดินก็เป็นโคลนตม
ครับ
แล้วก็ปรับสภาพทั้งหกอ่ะ
แล้วปรับยังไงล่ะอาจารย์บอกไว้หน่อย
มี ที่จะปรับก็มีเนี่ยยาปรับธาตุของราศีกันนั่นน่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมองไม่เห็น
นั่นน่ะ
เอ่อ ถ้าของคนราศีกันเนี่ยมียาปรับธาตุใช่ไหม
ราศีกัน ค่ะนั่นนะ
ที่ต้องใช้เนี่ยคือดอกดีปลี16ส่วนเถาสะค้าน8ส่วนรากชะพลู4ส่วน เม็ดพริกไทย3ส่วนรากเจตมูลเพลิง2ส่วนเหง้ากิ่งแห้ง1ส่วน
อ่า
แล้วก็ใช้ตรีผลามาอีกเศษ1/2มาละคน
อ่า
นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นสูตรยา
เป็นสูตรยา
อ่า
ที่ปรับสภาพภูมิต้านทานสร้างภูมิต้านทานได้
ครับ อืม
พวกโรคร้ายต่างๆมันก็หายไป
ครับ อ๋อแต่ว่าแล้วเตือนอะไรฮะเป็นพิเศษไหมอาจารย์
เรา
นอกจากอาหารที่อะไรผิดแผกแปลกอะไรอย่าไปกินเขาฝากมาอย่าไปกินแล้วมีอะไรอีกครับ
อ่า จ้ะ ก็ ไม่มีอะไร
เผ็ดร้อนหวานจัดเค็มจัดอะไรพวกนี้
อันนี้กินเข้าไปไม่เป็นไรแต่ต้องเป็นของที่เราเคยกิน
จะ อ๋อ อ๋อ
ไอ้ของที่ไม่เคยกินก็อย่ากินเดี๋ยวท้องมันจะเสีย
อ้าวอาจารย์สมมติผมพูดอย่างนี้นะ
อ่า
คนเราเกิดมามันก็ต้องลองก่อนนี่ถูกไหมอาจารย์
อ่า
สมมติว่าคนเขาเอาเนื้อจระเข้มา <laughs> มันแปลกแต่เขากินปุ๊บ
ท้องเสียทันที
แต่ถ้ามันกินบ่อยๆมันก็ชิน
มันก็ชิน
นะ
อ่า
คุณก็เลือกเอาแล้วกัน
เลือกเอา
<laughs> บางคนมันอยากจะกินนะ
<laughs> ใช่
เออใหม่ๆอาจจะท้องเสีย
อาจจะท้องเสีย
ก็ระวังหน่อยแล้วเขาจะตายด้วยโรคอะไรยังไงพวกปฐวีธาตุหย่อนเนี่ยอาจารย์
อ๋อ รา
เนี่ยราศีกันเนี่ยราศีกัน
ราราศีกันนี่จะตายด้วยโรคลม
อ้าวเหรอ
หน้าฝนจะตายก็หน้าฝน
อ๋อถ้าจะตายตายช่วงหน้าฝน
เออเพราะมีลม
แล้วมันยังไงอะลม
เอิกอากเอิกอากอะหัวใจก็วายเพราะว่าดินมันหย่อนดินมันเป็นโคลนตม
อ๋อ อืม
ดินมันไม่ช่วย
ครับ ผมเข้าใจว่าเออดินหย่อนมันจะเป็นโรคอย่างอื่นก็โรคหัวใจ
ฮะก็เป็นโรคหัวใจภายในเป็น
อ่า
ระบบภายในบางทีถ้าคนไม่รู้ราศี ก็จะรักษาไม่ถูกว่าเอ้ยจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วพอเรารู้ว่าธาตุดินเขาหย่อนปุ๊บเนี่ยเราก็
ครับ อ่า อืม
เพิ่มธาตุไฟเข้าไป
อ๋อเพิ่มธาตุไฟ
แล้วก็หยุดน้ำก็อย่าเพิ่งให้เขากิน
ครับไม่งั้นดินมันจะเหลว
เออ ดินมันจะเหลว
ก็ให้มันดินมันอุดมสมบูรณ์หน่อย
ให้มันอุดมสมบูรณ์หน่อย
อ่าโอ้โหนี่แล้วเราต้องกินอะไรเป็นพิเศษไหมอาจารย์รับประทานอะไรที่มันช่วยส่งเสริมเรื่องธาตุดินหย่อนเนี่ย
คือพอหน้าฝนปุ๊บเนี่ย
อืม
ธาตุลมมันเยอะใช่ไหม
อ่า
120 วันเนี่ย
ครับ
เราก็ให้กินยาลมพวกร้อนๆเข้าไป
อ๋อกินยาลมกินร้อนๆอาหารร้อนๆเนาะ
อ่า ไอ้พวกธาตุดินนี่ก็ให้กินอาหารในดินทั้งหมด
พวกราศีกันนะ
ฮะ
ให้กินอาหารในดิน
ใช่
เช่น
เผือกมันแห้วมันแก้ว
เผือกมันแห้วมันแก้ว
ซึ่งมันไปตรงข้ามกับราศีพฤษภพฤษภนี่ห้ามกินแต่อันนี้ให้กิน
อ๋อ พฤษภห้ามกินของใต้ดิน
ใช่
นะ
อ่า
เว้นถั่วลิสงแต่ราศีกันเนี่ยกินของใต้ดิน
กินของใต้ดินทั้งหมดเลย
ของใต้ดินเนี่ยพวกผล
เผือกมันแห้วมันแก้วหัวไชเท้าแครอทพวกนี้
อะไรอะอาหารเออ นะ ถั่วที่อยู่ใต้ดินมีไหมอาจารย์
ก็ถั่วลิสงไง
อ๋อ ก็ได้
ก็ได้
อะไรที่มันอยู่ใต้ดินนะ
ก็กินเข้าไป
ก็กินไป
กระชาย
กระชายอยู่ในดินนะอาจารย์
หัวหอมกระเทียมอะไรก็กินไป
อ๋อกินพวกนี้เสริม
เสริมเข้าไป
ในช่วงฤดูฝน
ช่วงฤดูฝน
นี่เห็นไหมฮะนี่อาจารย์เตือนนะคนราศีกันย์
ค่ะ
ถ้าอยากจะรู้ลึกกว่านี้อยากจะตรวจ สุขภาพของคุณตามราศีแบบแพทย์แผนไทยติดต่อหมายเลข 0989259229 นะหมายเลขส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยโทรคุยกันเอาเองในเวลาทำการนะ
จ้ะ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ